ต่อเลยครับ โอเค ขอจิ้มน้ำแป๊บ
I am going to make this clear. The Templar are not a weapon you can wield as you wish. We are not here to slay your enemies under false pretenses.
ใช่
Deceive me again, and this alliance of ours comes to an end.
แค้นครับเพราะเราไม่ได้อยากจะฆ่าคนแบบไม่มีเหตุผลไง
Slaying Malash's guardians fulfilled more than one purpose. Once the High Lord lies dead at my feet, none will challenge my rule.
เราเชื่อใจมันได้ จริงๆเหรอเนี่ย
After all these years, my victory is nearly at hand. I feel his concern, Artanis. He knows that I'm coming for him.
Malash.
No. Amon.
ว้าว
Through the breath of creation, I peer beyond the veil. Oh, yes, I feel his rage washing over me. He knows I no longer fear him. He knows that the Tal'Darim have no collar for him to control.
คนนี้หมายที่จะจัดการ เอมอนครับ
I will turn the Chosen against him.
ไม่ใช่จัดการหรอก
Do not assume you are already victorious, Alarak.
บอกอย่าเพิ่งคิดว่า เราชนะนะ
Do not let the Terrazine cloud your judgment. You have a battle to win first.
เราต้องชนะสงคราม
The battle is already won.
ก่อนเราถึงจะเรียกว่าตัวเองสามารถชนะได้ครับ
In my mind's eye, I have delivered the killing blow in a thousand ways.
มันบอกว่ามันชนะไปแล้ว
From my experience, overconfidence is your opponent's greatest ally.
มันบอกว่ามัน มั่นใจเกินไป
Do not let yours aid Malash.
Spoken as one who welcomes defeat.
ไอ้นี่ก็มั่นใจเกินไปจริงๆครับคือมันคิดว่าแบบสิ่งที่มันทำนั่นคือมันคิด ว่ามัน
A new combat unit awaits functional assignment,
เหนือที่สุดแล้วโหดที่สุดแล้ว
Hierarch.
แต่ทั้ง
The assault ships are now ready for your inspection.
ที่ อาธานิสพยายามเตือนแล้ว พยายามจะเตือนแล้วว่าแบบว่าอย่ามั่นใจเกินไปเรายังไม่ได้ชนะซะหน่อยแล้วถ้าคุณทรยศผมอีกทีหนึ่งที่บอกว่าให้ช่วยเหลือคุณแต่กับการคุณเอากองกำลังของเขาอ่ะของเราเนี่ยแหละไปทำการฆ่าศัตรูฆ่าคนที่แบบว่าเราไม่ได้เกี่ยวแค้นอะไรกันด้วยนะ ฆ่าแบบไม่มีเหตุผลอ่ะ ฆ่าเพราะว่าอยากเห็นมันตายเท่านั้นอ่ะอาธานิสยอมเรื่องนี้ไม่ได้ อันนี้จะยิ่งยิงจะยิ่งไกลขึ้นครับ เนี่ยครับ ไม่ใช่แค่ยิ่งไกลอ๋อถูก ยิ่งยิงจะยิ่งไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วทำ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆดูสิ <laughs> เงิบเลยครับแต่กันล่ะ
Destruction is at hand.
Destroyer ทำอะไรได้ครับ อ๋อยิงและช็อตแบบกระจายครับ สนใจอย่างแรงครับ เอา Destroyer ละกัน High Templar มันได้เกาะจริงๆเหรอเนี่ย มันใช่นะ แต่ทำไมผมใช้แล้วรู้สึกไม่ใช่ยังไงไม่รู้ แต่มันใช่ครับ แต่มันใช่ เดี๋ยวผมจะดูว่าตอนนี้เราได้ดาวไอ้นี่มาแล้วใช่ไหมล่ะ จะดูว่าเราสามารถอัปเกรด
Alarak's vanguards have joined our cause.
นี่ไง
It seems our surprises have no end.
Where does my prey hide?
Disable enemy unit อ๋อ อันนี้มีอยู่แล้วนี่หว่า ฮะ อันนี้มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว โอ้โห ไม่มีอะไร
Gatun.
ผมเอาเชือดเร็วเนี่ยแหละ เพราะว่า Dark Templar ต้องการ damage แบบเร็ว Adept
Where shall we march?
อ๋อ เมื่อกี้มีอันหนึ่งมีอันหนึ่ง Adept ครับ เป็นแบบ teleport มันก็น่าจะมีตั้งแต่แรกแล้วนะ มันเพิ่งปลดออกมา แต่ผมว่า Stalker ดีกว่า Havoc Increase the damage unit เวลามันไปเชื่อมอะไรกับใครแล้วทำให้ตัวสิ่งที่โดนนั้นน่ะ โดน damage แรงขึ้นครับ ตีไม่เป็น แต่ว่าเหมือนเน้น support อย่างเดียวอะตัวเนี้ย เหมือนเป็นตัวเน้น support ในการต่อสู้ ทำให้เพื่อนตีไกลขึ้นด้วยครับ ว้าว พูดตรงๆนะ sentry ผมไม่ค่อยได้สร้างเลย ไม่เคยคุณไม่เคยเห็นผมสร้างหรอก แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยน่าสร้าง มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันเป็น passive ability ทำให้พวกเราที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ตีได้ไกลขึ้น สร้างไว้สักตัวหนึ่งอ่ะ มันก็ทำให้พวก unit ที่อยู่ข้างหลังอ่ะ มีประโยชน์มากขึ้นเยอะเลยครับ เอา
Order me to war.
การโจมตีจะเป็นอย่างนี้แทนเหรอ ใช่ครับ การโจมตีจะเป็นการทำ damage เป็นกลุ่มแทน อ๋อ โจมตีแบบเป็น area ถูกต้อง
Adun Toritas.
เอาไงดีล่ะ
Order me to
ลองอย่างนี้ดูก่อนละกัน ขอไปเช็ค Solar Core นิดนึง
What possible source of void energy?
วันนี้เรามี 35 ครับ โดยที่แบบว่านิ่ง ๆ เลยนะ Solar Lance โหอันเนี้ยทำแค่ 50 ไอเนี้ยทำ200 แต่ว่าผมว่าพวกนี้มันดีอยู่แล้ว หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น warp ไปนี่ เพราะเราเปลี่ยนได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียอะไร แต่ผมไม่ค่อยได้สร้างยานบินอะ ผมไม่ค่อยได้สร้างยานบินพูดจากใจเลยนะ
Oh, it is you.
ป่ะ
The darkness within calls for
ด่านนี้น่าจะเป็นด่าน เอาจริงละมันศัตรูมันน่าจะบุกมาเยอะ
life. Now is the hour of my ascendance. Let Rak'Shir commence!
มันบอกว่าให้เราสร้าง unit ไปช่วยมันมากกว่า 25 unit สบาย ทำลาย 3 Tal'Darim Nexus ทำลาย Nexus ของมันทั้ง 3 อัน 3 อันอะมีกี่อันไม่รู้แหละ ต้องทำลาย 3 mission ได้ 15 Solar Light โบนัสได้อีก 15 Solar Light ตอนนี้เราจะมีสิทธิ์ได้ถึง 30 Solar Light ครับ ตัวนี้ได้อะไรเนี่ย ตัวใหม่เหรอ อู้หายตัวได้ด้วยอ๋อไม่น่าใช่ Carrier ถ้าเป็น Carrier แล้วหายตัวได้ค่อนข้างโกง โอเค เราต้องช่วยเขาในการต่อสู้ เหมือนมันจะ challenge กันเอง แต่อาธานิตไม่ยอมแล้วนะ ถ้าทำอะไรที่แบบว่า ไร้เกียรติยศอะ โอเคครับ
The rite of Rak'Shir has begun. From this moment, only Alarak and Malash are allowed to engage each other in combat directly.
มันบุกกันเองครับ
One must overpower the other and reach the pit of sacrifice.
ต้องมีคนหนึ่งที่ชนะ แล้วก็ไปถึง Pit of Sacrifice
There, the victor will stand as the new leader of the Tal'Darim.
คนที่ชนะจะเป็นหัวหน้าคนใหม่
The loser's life will be forfeit.
คนที่แพ้จะตายไป
They appear quite evenly matched.
This is true.
ดูสิ
However, from what I have learned, Rak'Shir allows the champion's supplicants to support them psionically.
ฝ่ายเราแบบฝั่งซ้าย นะอยู่ฝั่ ง ทางซ้ายอ่ะ
Our warriors will be able to aid Alarak, but likewise,
ถ้าเราเอา unit ของเราไปอยู่
the Tal'Darim can assist Malash.
ใกล้ ถ้าเรา unit ของเราไปอยู่ใกล้ตัวนั้น
I will ready our forces.
ตัวเราจะเหมือน เราชนะ
Malash will fight ruthlessly to hold on to his power.
เราจะดันต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้า ศัตรู มันดันกลับ
We must be prepared to do the same.
เราก็จะโดนดันกลับเหมือนกัน ว้าว ผมไม่เพิ่งจะเคยเจอไอ้ด่านแบบนี้ก็ไอ้ครั้งนี้เนี่ยแหละ แปลกดี
State thy bidding.
ผมไม่รู้มันไปสู้กันตรงไหนนะ เราต้องช่วยมันดันอะ
The Tal'Darim will send warriors to aid Malash shortly. We should ensure Alarak has sufficient reinforcements.
Malash is drawing power from the Tal'Darim. Alarak will need the support of our warriors.
เราต้องไปช่วยอะ ถ้าเราไปช่วยเลยตอนนี้จะเป็นไงเนี่ย ก็น่าจะพอได้อยู่นะ นี่ครับพอมีสายเชื่อม เราก็จะดันครับ
Your psionic power courses through me.
นะเราดันไปก่อน
Move forward, slaves. Kill all who aid Malash.
You would do well to remember that I command these warriors, Alarak, not you.
มันบอกว่าตัวเราอ่ะเป็น อาธานิตอ่ะเป็นคนคุมกองนี้ไม่ใช่คุณ ผมก็ไม่ค่อยชอบนิสัยมันเท่าไหร่เลยนะ
You have not enough minerals.
I am the voice of the eclipse.
ดันไป
Intriguing.
It shall be as you say.
ผมชอบจังเลยตอนที่แบบว่ามัน ช็อตกันไปเรื่อยๆมันเท่ดีอะไอ้พวกเนี้ย
I am the heart of darkness.
อุ๊มีศัตรูด้วย โอเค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 ถอย เอาให้ถึงที่สุดเอาให้ถึงที่สุด
For the reckoning, you require cold is the void. We are one with the shadows. State thy bidding.
โอเค ผมว่าข้ามสร้างฟอกดีกว่า
Here in the shadows.
นั่นอะไรอะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าศัตรูบุกโอ้มันดันอยู่
There are clues.
สีหลอด2ตัวไม่เท่าไหร่ครับ
State thy bidding.
อันนั้นคงจะปลอดภัยจริงๆนะ
I serve.
ดันเหรอ
We are I you require my.
Upgrade complete.
We move on. Cold. I am the voice of the eclipse.
ผมว่า
I.
พอผมดันไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวยังไม่ต้องรีบเท่าไหร่ ผมขอปั๊มไอ้ต่างๆนี้ให้ได้สูงที่สุดเท่าที่ผมสามารถทำได้ก่อน ผมก็กลัวมันบุกเราเหมือนกันนะศัตรูเนี่ย ถ้ามันบุกเรา
You have not enough minerals.
ก็เจ็บอยู่เหมือนกัน
You must place that in a power field.
ใจเย็น
You require my skills. We move cold. I am the voice of the eclipse.
อืม
For the reckoning.
ยิ่ง unit เราเยอะรู้สึกว่าการดันจะเร็วขึ้นครับนั่นไง อะไรอะ
Hierarch, I don't understand how this is possible, but my scanners are detecting high solarite concentrations in the native beasts here.
นั่นไงนั่น ไงนั่นไง
We ought to pursue them. However, I think it best if we don't inform Alarak of this little diversion.
Understood, Hierarch.
มันบอกว่าเราจะไม่บอกมันครับว่าเราจะไปเก็บของตรงนั้น
I am
คงยังไม่โดนดันกลับหรอกนะ
State thy bidding. You require my skill.
ยังอ่ะแต่เราก็ช่วยมันดันนิดนึงก็ได้
The heart of darkness.
แป๊บ ดันไป
There are clues.
เพราะมันมีนี่อยู่ไง โจมตีได้ หุ้ย High Templar โอ้ตรงนี้มีฐานครับ เสร็จตู ศัตรูบุกเหรอ
A Tal'Darim attack force is inbound on our nexus point.
ได้เลย
Brothers, attack the Firstborn directly!
The void. We are from the shadows I come.
มาเลยมาแล้ว
You require I state thy bidding.
โอเค ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีมากเลยล่ะครับ
Upgrade complete.
ผมรู้สึกว่าทำอะไรได้ดีอ่ะเดี๋ยวสร้าง starport นิดนึง
Hierarch, I am sensing hybrid.
มีแก
They come to aid Malash.
Amon's Harbingers, join our struggle! Fight well, warriors, and you will also ascend into hybrid!
Oh, you lie with such conviction.
มีการช่วยเหลือกันอีกแล้ว
It is almost admirable.
อย่าไปท้าเขาเยอะครับเพราะว่าคนที่ช่วยคุณคือผมครับ ไม่ใช่คุณนะครับ
Upgrade complete.
You require.
คนที่บุกคือผมคนเดียวเลยครับเนี่ย
We are one cold.
This warrior awakens.
เราต้องป้องกันตัวเองแล้วเราก็ต้องสู้มันไปด้วยอ่ะ พร้อมนะ
Reckoning. It shall be as we are one.
เจ้านี่ครับมีหน้าที่ในการนี้ครับสร้าง Nexus ตรงนี้ นะเดี๋ยวก็เจอ สร้าง force field ได้ด้วย
It shall be as you
โอ้เมื่อกี้ตัวอะไรครับ
We are one.
ผมนี่เวลาแบบมันชุลมุนแล้วผมชอบลืมสร้างนู่นสร้างนี่
Cold is the void.
Upgrade complete.
Upgrade complete.
You must place that.
โดนแบนกลับคืนแล้วเหรอ ดีครับ
This warrior awakens.
บุกเล็กน้อย มาแล้วเหรือไวเร
The Death Fleet descends.
ผมชอบไวเรตอนนี้มากเลยครับ พอก่อนนะพอก่อนนะไกลไปเดี๋ยวผมจะอ้วกครับ
Our pylon is under attack.
ชิม
I sense more hybrid approaching. Be ready.
โอเคขอพักลบหน่อยได้ไหมอะ ต่อเนื่องเกินไปอะต่อเนื่องเกินไป
The Death Fleet descends.
และดูว่างนะ โอเคได้เวลามาบุกไอ้สิ่งที่เราต้องทำบ้างละ
My vengeance will not be delayed. Send me your warriors.
ใจเย็นสิเพื่อน ผมก็ต้องทำในสิ่งที่ผมต้องทำเหมือนกันนะครับอุ้ยนั่นตัวอะไรอะ มีโซล่าไลท์ให้เก็บครับ
I cannot hold forever, Artanis. I must have more power.
และโดนหนักและโดนหนัก
Well done, warriors. The first beast has been slain.
เยี่ยม
From the shadows I come.
มัน โหแค่นี้เองเพื่อน ทำเป็นไก่ตื่นตูมไปได้
Upgrade complete.
แค่นี้เอง เดี๋ยวบุกไปทางบนเนี้ยน่าจะต้องเจอตัวที่สอง
I am the voice of the eclipse.
เจอละ ตรงนี้มีอีกฐานหนึ่งครับ ถ้าเราอยากได้เอาไม่มีนี่ว่า <laughs> ตาเรามองเป็นอะไรเนี่ยมองหญ้าพวกนี้เป็นแร่
We meet the enemy in battle.
โอ้ โอ้ ไอเนี้ยจัดการ carrier ดีมากเลยครับไอช็อตเนี่ย แต่จะดีมากครับถ้าเราโฟกัสตัวบอสครับ
The Death Fleet descends.
Very well.
แค่ตัวเดียวเอง
Our spirit is indomitable. Cassar de Templari. Upgrade complete. You require more Vespene gas.
ขอโทษนะผมต้องมี quest ที่ผมต้องทำโอ้โดนบุก
Warriors, the Tal'Darim are moving against us from the upper pathway. Prepare our defenses.
จับ คาบ
Tal'Darim, slaughter the firstborn, and your ascension will be assured.
ใจเย็น บุกมาเลย
Wisdom through adversity.
ผมไม่แน่ใจมันบุกมาได้ไงทั้งที่เราก็เคลียร์ค่อน ข้างหมดแล้วอะ
Unity through purpose.
คราวนี้มันบุกหลายทางแล้วครับ
Is indomitable.
มันจะดีมากเลยครับถ้าคุณ
My vengeance will not be delayed.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Send me your warriors.
ด่านนี้มันยังโอเคเราต้องทำลาย Nexus ให้หมดด้วย
Hierarch, a hybrid dominator has appeared.
โอ้แค่ เราออกจากวงมันก็ไม่นั่นแล้วเหรอ
It is on its way to Malash.
Charge.
เยอะนะเนี่ย
Our spirit is indomitable.
ที่บอกว่าเยอะหมายถึงว่าสิ่งที่ศัตรูมันปล่อยมาเรื่อยๆครับ เรื่อยๆเลยครับ
We are focused.
feedback ทำให้ศัตรูใช้ energy ไม่ได้
Our power shall serve.
The Death Fleet descends.
โอ้โหแบบช็อตกระจายอ่ะไวเลชอบเลยอ่ะ ไวเลแบบนี้ผมชอบเลยครับ
Our confrontation draws to a close, Malash. Soon everyone will know the depth of your treachery.
แต่เย็น โหมันเลยอ่ะมันเลยอ่ะ กองทัพผมเชื่อมั่นในกองทัพผมครับ
The Death Fleet descends.
โอ้ยาโอ้โหผมเพิ่มเมื่อกี้ผมสั่งให้ตีตัวเอง อ๋อ ผมทำลายการบุกศัตรูได้เพิ่มกันเลยนะเนี่ย
Our power shall upgrade complete.
The darkness will.
ทำอะไรอยู่อะ เก็บ Solarite
Locking on to the beast's coordinates, warping it aboard.
Our spirit is Kasad.
The Death Fleet descends. Bring your forces to me, Artanis. I need their power.
แค่นี้เอง แป๊บเดียวก็เละอะด่านนี้ไม่ยากเลยครับแต่มัน ด่านนี้มัน
I serve.
ไม่ยากแต่มันมากพูดตรงๆเลย ผมไม่ได้เจอด่านอย่างนี้มานานแล้วไม่มันอะ
Our spirit
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
is in dark. Our pylon is under attack. Antaro Tassadar.
Mass Recall ก็ดีมีทุกอย่างอะตอนเนี้ย
We are focused once more. Wisdom universal.
เจอศัตรูแล้วเหรอ ชอบไว้เลภาคดีมาก มีเวลาเยอะ
Send me your warriors. Now is not the time for prudence.
เยี่ยม เดี๋ยวเราต้องทำลาย Nexus คู่ต่อสู้ด้วยนะ ยังไม่จบแค่นี้ครับ
Now I have all of them. My preliminary scans indicate that the solarite deposits are a byproduct of the beast's unusual digestive system.
Are you saying that they're...
เงินเยอะอะ
Wait, never mind. I do not wish to know.
อ่าฮะ
A hybrid behemoth. Be wary, Artanis.
อ๋อ hybrid Behemoth ครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า Behemoth นี่จะเป็นยังไงครับ รูปร่างจะเหมือนคนหรือเปล่า
Thoughts are clear.
ไหนมองไม่เห็นยังมองไม่เห็น
Darkness will be withheld.
มา Behemoth
I will.
Behemoth Behemoth
Upgrade complete.
จัดหนักคนเดียวเลย Behemoth เรา
Our power shall serve.
โอเคทำลาย Nexus ครับ ในเวลาทำลาย Nexus คู่ต่อสู้
Taro Tassadar.
Reinforce ยิ้มตลอดอะผมตอนเนี้ย
I am here in the shadows.
ยิ้มตลอดเลยผมไม่รู้ทำไมผมยิ้มนะ โอ้โอ้โอ้ แคร์แล้ว Nexus มันอยู่ไหนล่ะเนี่ย Nexus โอเค
Our foe from the shadows, I
ไม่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 ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
Wisdom through it, our
โอเคอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไว้ก่อนโดนพุชกลับไปเลยก็ดีอันนี้อะไรเนี่ย
heed the call.
นี่ที่ไหนครับ
As ever, I serve.
ฐานเหรอ
Unity through purpose.
หา Nexus มันอีกอันหนึ่งหรือว่าผมครบแล้วผมไม่รู้นะแต่ ในความคิดของผมอ่ะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้
The darkness will be repelled.
นี่ทางนี้ทางนี้ชัวร์
Only destruction awaits our foes.
เจอ สร้าง DT แทน unit แล้วครับ
I come.
Nexus
Malash grows stronger. Slay his Tal'darim quickly.
โอ้โห ช็อตแบบเลเซอร์เนี่ยโอ้ยผมชอบ Void Ray มากเลย ครบละ
I serve. And Taro our
จบเกมกันเลยละกัน
I
คุณไม่ต้องกลัว เราชนะแน่นอน
our spirit.
Our pylon is under attack.
อ๋อน
We meet the enemy in battle.
โอเค เรามาจบด่านอุ้ยมีบอสใหญ่เหรอ
Hierarch, hybrid with great power are on their way to Malash.
มาเลย ไฮบริดแบบโหดร้าย
Thoughts are I heed the call.
ผมขอสู้ไฮบริดตัวนั้นหน่อยครับ
As ever, I our spirit.
My master has already won, Alarak.
You will lead our people to their doom.
เนี่ยนะ ไอตัวนี้อะนะ
You were right
ไอตัวนั้นอะนะ
Malash.
จบเกม
I will lead.
ไอตัวนั้นอะนะ powerful ชนะแล้วครับ มันมากด่านนี้
Tal'darim, by the right of Rak'Shir, I am your High Lord. Listen and obey.
กลายเป็นหัวหน้าแทนแล้วครับ
Malash promised you lies. There is no ascension. The Tal'darim will never be uplifted and become hybrid.
เราจะไม่มีทางเป็นไฮบริดครับ
Amon betrayed us.
เอมอนเป็นคนไม่ดี
For this,
มันทรยศพวกเรา
he must
เราต้องจัดการเอมอนทิ้งครับ เรา มันก็ทำตามที่เราต้องการอยู่เหมือนกัน คือช่วยเหลือเราในการจัดการเอมอน ถือว่ามันก็รักษาคำพูดดีเหมือนกัน ใช้ได้ครับ โอ้ครบถ้วนครบถ้วน ด่านนี้เป็นหนึ่งในด่านที่มันมากสำหรับผมอะโอเค ผมว่าไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วอะสนุกมากครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะสำหรับตอนนี้บ๊ายบายครับ